บรูโน่มีส่วนกับชัยชนะแมนยูแค่ไหน สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับมาในวันนี้ทีมงาน FootballMax จะขอพาทุกท่านไปเจาะลึกถึงฟอร์มการเล่นของแมนยูในยุคที่มีบรูโน่ แฟร์นันเดสว่าแข้งทีมชาติโปรตุเกสนั้นมีส่วนกับชัยชนะของปีศาจแดงมากน้อยแค่ไหนตลอดปี 2020 ที่ผ่านมา ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และสั่นกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคอนเทนต์ฟุตบอลอัดแน่นจากทีมงาน FootballMax ด้วยนะครับครึ่งแรกของซีซั่นที่แล้วคือช่วงเวลาที่แฟนแมนยูถอดหมดทั้งใจและกายในการตามลุ้นเชียร์ทีมรักที่ฟอร์มลุ่มๆดอนๆจนแทบจะหมดหวังในการลุ้นพื้นที่ยุโรปแต่ยังดีที่เวลานั้นบอร์ดบริหารไม่ได้นิ่งนอนใจและเริ่มสานต่อสิ่งที่พวกเขาพลาดไปเมื่อตลาดซัมเมอร์ปีก่อนเข้าสู่เดือนมกราคมปี 2020 ปีศาจแดงจากการดึงเพลย์เมเกอร์ฟอร์มร้อนแรงอย่างบรูโน่ แฟร์นันเดสมาร่วมทีมจากสโมสรสปอร์ติ้งลิสบอนเพื่อหวังที่จะเข้ามากอบกู้สถานการณ์อันเลวร้ายเพื่อพุ่งสู่เป้าหมายที่ตอนนั้นบอกตามตรงว่ามันเป็นการหวังสูงนั่นคือการกลับไปสู่ท็อป 4 และเขาใช้เวลาไม่นานก็สามารถเปลี่ยนให้ทีมกลับมาน่ากลัวและสู้กับทุกทีมในลีกได้อย่างสูสี ข้อแรกการเข้าทำที่มีคลาส การมาของบรูโน่ แฟร์นันเดสสร้างความชัดเจนในการเข้าทำประตูของยูไนเต็ด จากเดิมที่กว่าจะทำเกมรุกแต่ละครั้งต้องใช้จังหวะอย่างสิ้นเปลือง แต่เมื่อมีผู้บัญชาการเป็นบรูโน่จึงเกิดการจ่ายทะลุช่องที่เห็นผลในหลาย ๆ ครั้ง จากจำนวนสร้างสรรค์โอกาสไม่ต่ำกว่า 50 ครั้งตลอด 27 เกมที่ผ่านมา โดยแบ่งเป็น 11 แอสซิสต์กับอีก 15 ประตู โดยปีศาจแดงสามารถยิงได้ถึง 57 ประตูยามที่มีบรูโน่อยู่ในสนาม สิ่งที่ทีมได้รับประโยชน์จากบรูโน่นั้นสูงสุดจนหาใครเทียบไม่ได้ในทีมชุดนี้ ลูกเซตพีซสุดอันตรายทั้งเตะมุมและฟรีคิก รวมถึงการยิงจุดโทษที่แม่นยำเกือบๆ 90% รวมไปถึงการยิงไกลที่เป็นเครื่องหมายการค้าของเขา แข้งฝอยทองก็งัดมาช่วยทีมได้ทั้งหมด ข้อต่อมาศูนย์กลางของทีม ก่อนจะมีแข้งดังชาวโปรตุเกสทีมต้องอดทนใช้อันเดรสเปเรล่าและเจสซี่ลินการ์ดในการบัญชาเกมตลอด 37 เกม แมนยูทำไปได้ 57 ประตูก็จริง แต่จำนวนแมตช์ดังกล่าวนั้นน้อยกว่าบรูโน่ถึง 10 เกม แถมในช่วงเวลาที่เป็นโอกาสของหมายเลข 14 และ 15 ทั้งสองคนแอสซิสต์รวมกันเพียงแค่ 4 ครั้งเท่านั้น ปัจจุบันจุดศูนย์รวมการฝากบอลทำเกมตกไปอยู่ที่บรูโน่อย่างชัดเจน เจ้าตัวมักจะเรียกบอลเสมอ และเพื่อนๆก็เชื่อใจเขาแบบสุดๆ ทุกจังหวะที่เปลี่ยนรุกเป็นรับ คนที่มักจะได้บอลมากที่สุดก็คือบรูโน่สิ่งสำคัญของเขาที่นักเตะยูไนเต็ดชุดนี้ไม่ค่อยมีก็คือการตัดสินใจที่เด็ดขาด การจ่ายบอลแบบเสี่ยงๆคือจุดเด่นของเขาที่ทำให้ทีมมีการขับเคลื่อนที่ไหลลื่นมากขึ้น ข้อต่อมาภาวะผู้นำบรูโน่ไม่ใช่นักเตะประเภทที่หวังสถิติส่วนตัวและพยายามจะเก่งอยู่คนเดียวเพื่อแบกทีม แต่เขาเข้ามาเพื่อเชื่อมทีมเวิร์กที่ดีภายในทีม ช่วยให้ทุกคนงัดข้อดีนำมาปรับใช้ร่วมกันเพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุดของสโมสร เพื่อนๆหลายคนชื่นชมเขาโดยเฉพาะสกอตต์แม็กโทมิเน่ที่มองว่าบรูโน่เปรียบเสมือนธรรมชาติอันสดชื่นยามอยู่ในสนาม เพราะเป็นพื้นที่ที่จะทำให้เพื่อนๆสบายใจและหายใจได้โล่งทุกครั้งแม็กควายเป็นกัปตันทีมก็จริง แต่ผู้ที่บัญชาเกมและสามารถแนะนำเพื่อนๆได้มากกว่าก็คือบรูโน่ที่มีประสบการณ์การเป็นกัปตันทีมมาตลอด 2 ฤดูกาลหลังกับสปอร์ติ้งลิสบอนดูเรื่องนักสู้ของเขาบวกกับเป็นคนตรงๆ รู้สึกอย่างไรก็จะพูดไปอย่างนั้น อย่างเช่นตอนที่เขาปะทะคารมกับลินเดเลิฟในยูโรปาลีกนั่นคือสิ่งที่ดีสำหรับนักเตะที่เป็นผู้นำในสนาม สิ่งใดผิดพลาดต้องรุดเข้าแก้ปัญหาในทันที ยังรวมถึงการจัดการกับการยืนตำแหน่งของเพื่อนร่วมทีม โดยเฉพาะกลุ่มผู้เล่นที่ต้องประสานงานกับเขาโดยตรง เขาจะวางแผนและแนะนำเพื่อนๆว่าจังหวะไหนควรวิ่งจังหวะไหนควรจ่าย เพื่อให้ทีมสามารถเล่นเกมรุกได้อย่างมีประสิทธิภาพ ถึงขั้นที่โซชายังเคยให้สัมภาษณ์ออกสื่อว่า การบัญชาเกมของบรูโน่นั้นซื้อใจเพื่อนไปแบบเต็มๆและทุกคนพร้อมจะทำตามคำสั่งของเขาเพื่อเป้าหมายที่ดีที่สุดคงไม่มีใครคิดและคาดหวังมาก่อนว่าคนคนเดียวจะสามารถเปลี่ยนแปลงและยกระดับสโมสรให้กลับไปเป็นทีมที่คู่ต่อสู้ต้องรู้สึกเกรงกลัวอีกครั้งได้ในเวลาเพียงไม่นานเรียกว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เกิดขึ้นกับแมนยูมานานแล้วนับตั้งแต่หมดยุคของป๋าเฟอร์กี้กับแข้งระดับ world class ที่ทรงอิทธิพลที่สุดคนหนึ่งในรอบหลายปีฤดูกาลใหม่ของปีศาจแดงอาจจะดูย่ำแย่แต่เมื่อใดที่ทีมกลับมาตั้งตัวได้เหมือนช่วงต้นปี 2020 เมื่อนั้นบรูโน่และผองเพื่อนอาจจะสร้างความมหัศจรรย์ในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ก็เป็นได้ก่อนจะจากกันไปหากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเพราะทุกวันคือฟุตบอล FootballMax